าเยาวชนเยาวชนมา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 เยาวชนเยาวชนสครับสวัสดีครับอ๋อนี่อันนี้ก็เยาวชนเหรอเยาวชนไม่รู้เรื่องฟุตบอลไงก็ไปฝึกก็ในหมู่บ้านเขาเปิดมัาพาเด็กมาฝึกเอ๊ะผมเก่งมากคุณนี่เนี่ยครับผมก็เคยเห็นหน้าพี่นะฮะแล้วได้ควาปลามาหน่ะบอปูโอ้ อันนี้เอาเด็กมาฝากอ่ะอันนี้เด็กมัศจันนะฮะมหัศจรนตรงไหนผมบอกมหัศจันกว่าเยอะเลยนะฮะอันนี้ชื่อน้องฟรอง์นะครับเขาเกิดในปี1998ซึ่งตอนนั้นบอลโลกจัดที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสได้แชมป์น้องเกิดมานะฮะไม่ได้เกิดตัวเป่าเอาพลนออกมาด้วยจริงชื่ออะไรครับบอลเมดครับบอเลเม่เพราะว่า อุ้มมูยังไงดีกว่าเขาเขาขนาดไหนดีกว่าคนนี้เขา้องขนาดไหนดีเขาเป็นแชมป์เดาะบอลของประเทศไทยเลยนะครับแล้ววิธีการเดาะบอลเนี่ยธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นคนเดาะบอลเป็นร้อยเป็นพันอันนี้มันธรรมดาอันนี้น้องเขามีเล่นท่าด้วยมีการมีท่าทางเพราะเดี๋ยวนี้เดาะบอลต้องแบบคริสเตียโนโรนั l โดแบบแล้วจะ Lionel m e เพราะว่าหน้าเขาแบบเอยเรามากเลยนะมันจะมีหนแล้วเดี๋ยวคอยดูใหเดี๋ยวค่อยดูดูดูไมบื่อเลยดีกว่าเนี่น้องฟอนนี้เอาทุกรูปแบบที่จะทำได้เลยจะใช้หูหรือว่าขนตา

แล้วเขาเขาเตะเตะบอลด้ไหมตีทีมชาติสามสคนครับโอ้โหต้องเล่นตำแหน่งอะต้องเล่นตำแหน่งอะไรนกเอโลพีใช่ปีศาจหนาไปเลยใส่หีบองไปเลยจอยในทีมอยู่ในทีมต้องเล่นตำแหน่งอะไรปีกซ้าจกองหน้าเป๊ะ้ายตัวลุยเลยตัวลุยเลยตัวลุยเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาน้องฟลองนี่แหละให้เขาดอก แล้วเดี๋ยวเราเอาอุปสรรคออกมาไม่ขนไก่ของแตรเตอร์ชาบชิงแล้วเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ให้แกงสามชาเป็นอุปสรรคจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณจุฬาถามว่าภายในหนึ่งนาทีเดี๋ยวน้องฟลองเนี่ยเขาจะเดาะบอลดโดยจะมีอุปสรรคนานนัะการโดยสามชาของเราแกล้งไปตลอดทางหนึ่งนาทีถามว่าบอลของเขาเนี่ยจะสามารถเดาะได้หรือไม่ได้จะลองเลงิมเทสเลยหน่อยไหมฮะ โอ้โหเอาละเอาละแมฆเอาละขนาดไม่มีบอลส่างสนุดเจ้าตัวไปเจ้งน้องขุนูุนเอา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 บอลขึ้นนะครับแล้วเวลาจะเริ่มเดินเอาพร้อมหนึ่งสองลุนะครับขึ้นมาครับไปนะครับเอาเวลาเดินครับไปเอาเชิญดูยนะครับเอาละครับเข้ามาคนแรกนะครับเจอชิงครับเจอชิงไม่มีผลครับไม่มีผลครับโผล่เข้ามาครับใหญ่ขึ้นเป็นฉากครับเป็นฉากครับไม่มีผลครับไม่มีบอก เวลาผ่านไปได้ค่ะเวลาไปได้ค่ะไม่มีบอลไม่มีบอลเลยไอ้เด็กบอลยังไม่มีเอาละครับปลาใหม่นะครับตุ๊กกี้ครับยาวครับไม่ได้นะครับเาแล้วนะเดี๋ยวไม่เจอครับเดี๋ยวทำได้ครับไม่มีบอลจริงครับเอาละครับเอาละเดี๋ยวมุกแล้วครับเดี๋ยวมุกครับไม่มดนะครับตัวนี้ยังมีอยู่ครับก็ไม่มีบอลแล้วครับเอาละครับลุยแล้วแล้ว มาเร็วมาเร็วเ <c oughs> อาละครับรอบลูปแล้วครับเราเลยเอาละครับา <c oughs> <c oughs> ให้ทุกคนเลยนะฮะให้คะนแนนทุกคนขอบคุณนะคุณบ๊อบูเทลมีนะฮะมอมอบให้ด้วยนะครับอขอบกอบเครื่องสำอางเทลมีขอบไปด้วะครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ